เนี่ยบทเนี่ยนะถ้าคนเป็นฤทธิ์สีดวงเล่นไม่ได้นะ ดากระเบิด
ถวายบังคมพี่
ยะ
อ้าวอะไรเนี่ย
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์
ยะ
อะไรเนี่ย
ถวายบังคมพระยาค่ะ
ยะ
มันเรื่องอะไรพระองค์อารมณ์ร้อนอะไรนักหนาพี่
นี่ไม่รู้อะไรเลยเหรอเนี่ยไม่รู้อะไรเลย
ก็มันฉันจะไปรู้เรื่องอะไรเลยพี่
ไม่รู้เลย
ไม่รู้พี่เลย
น้องท่านใจร้อน หากน้องท่านโมโหอะไรแล้วไม่อธิบายบอกคนอื่น เราที่นั่งกันอยู่ทั้งหมดก็คงจะไม่รู้
โอ้โหนี่
อย่าได้โมโห
พี่
อธิบายสิ
แกงจืดเนี่ยแกงจืดไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้จืดอย่างเดียวไม่ใช่เหรอไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้จืดชืดไร้วิญญาณ
รู้คนเดียว
เหมือนคนบางคนต้มยำเปรี้ยวเผ็ดหวาน
มันเรื่องอะไรพระองค์รู้คนเดียวแล้วทุกคนไม่รู้เรื่องข้าราชการขึ้นเฝ้ากันหมดเลยเนี่ยเรื่องอะไรพี่เลย
นี่ธนาไม่รู้เลยใช่ไหม
อ้าว
ถามได้หน่อยธนา
พี่ครับ
ปลาเนี่ย แมลงที่ไหน
ปลามันก็แรงที่หางพี่
ปลาแรงที่หาง
ใช่ อะไร
ถูกแล้ว
เป็นอะไรกัน
ถ้าปลาไม่แรงที่หางหัวมันก็คงไม่ไปได้หรอก
เอาก็ใช่ดิพี่ค่ะ
เด็กที่จะทำงานใหญ่ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ให้ท้ายทำได้ไหม ทำได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม
พระองค์ทรงเป็นส้นตีนอะไร
ไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้อะไรพี่
เราจะบอกให้
ไม่รู้
วันนี้ยามสอง มาไง ขึ้นหาตัวมันถึงในตำหนัก
หาสุมามาร
ทำได้ยังไงเนี่ย
เมื่อคืนเขาขึ้นหากัน
มึงในตัวดีเลยชุดว่า
ได้เสียกัน3 คู่ต่อ 1
เห็นไหม เงียบ เงียบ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 กันหมดเลย
ได้เงียบมาจุดพลุเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงได้เงียบอะไร
ดีใจเลยสิท่า ป่าย่างเอาแมวไปกินแล้ว
ปลาย่างเอาแมวไปกิน
เอาเมียมึงไปกินซะแล้ว
นี่เอาแมวกินปลาย่างกล้าพูดกลับ
ธนะ
รับเรื่องราว
คนที่ขึ้นหาไม่ห้ามหัวโทษคืออะไร
ก็เป็นความผิดโทษฐานก็คือประหารชีวิตพี่
ถูกต้องโทษมันคือต้องประหารชีวิต แต่ไอ้มันร้ายเนี่ย มันเป็นเด็กของตา แต่ก่อนอื่นที่จะไต่ถามว่าใครผิดใครถูก เมื่อคืนนี้ใครไปไหนนะ
ผมครับผมผู้หมวดไม่อยู่หัวหมูไปเที่ยวเหลือเจเลชายคนเดียวเหตุการณ์ปกติครับผม
มันไม่รู้นะเมื่อคืนเขามีลิเกประชันกันสอง
โถ่ ย กูจะด่ามึงไงกูไม่โง่ไอ้ เต่า เต่ากินอะไร
เต่ากินซูชิหน้ากุ้งครับ
เต่าพ่อกินซูชิหน้ากุ้ง ธนา
หมา
รับผิดชอบ
มังไร ใครเป็นคนพาเข้ามา
ข้าพเจ้าเรียก
สุมามาบุตรีใคร
บทของข้าพเจ้ามหารามิน
ทั้งสองคนนี้คือคนของท่านนา ท่านนาคือผู้ใหญ่ ถ้าข้าจะตัดสินความก็เกรงนะว่าท่านนา จะคิดว่าข้าเนี่ยไม่ให้ความรักความเคารพความนับถือ เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าขอแต่งตั้ง ให้ท่านนามหารามินเป็นตุลาการตัดสินความครั้งนี้ ตัดสิน
เพื่อเป็นความประสงค์ของพระองค์ ให้ข้าพเจ้าพระมหารามินเป็นตุลาการตัดสินครั้งนี้
ใช่ท่านนะ
น้อมรับคำจากพระองค์ ข้าพเจ้ามหารามินขอเป็นตุลาการตัดสิน คดีของมังลายและสุมามาน
พวกเรา
นั่นคือโจร เจ้าคือจำเลยใช่ไหมมังลาย
ครับ
พระองค์เคยลั่นวาจาว่าห้ามขึ้นหา ไม่ห้ามนางหวงสุมามาน
ใช่ใช่บอกมาแล้วทุกคนได้ยินห้ามขึ้นหาห้ามขึ้นหาเจ้าขึ้นหาไม่ห้ามนางหวงใช่จริงหรือไม่
เป็นความจริงครับ
เป็นความจริงอย่างที่จำเลยพูด
จริง
และ ใครเป็นผู้เห็นระหว่างมังลายกับสุมามานอยู่ด้วยกัน
พบกัน
นี่พระองค์เองเลยพี่ไหม
ทำไมเห็นแล้วจะพูดได้ยังไง
พระองค์ไปเห็นเวลาเท่าไหร่พี่
อ้าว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 นี่ท่านน้าได้แก่แล้วแก่เลยไปเห็นตอนเวลายามสอง
ยามสองยามสองนี่
ยามสอง
ดึกสงัดเลยไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นยามสอง
เวลาเดียวแต่ไอ้ชุดม่วงไปเที่ยวเยาวราชนั่นแหละ
เขานอนกันหมดแล้วนี่ยามสองพระองค์ยังนอนไม่หลับอยู่
น้องไม่ได้
พระองค์เข้าไปเลยยามสองเนี่ย
เข้าไปเลย
ไปกับใครบ้างพี่ครับ
ไปคนเดียวสินะ
ไปคนเดียวไปเห็น
เอ็นมังลายกับสุมามา
แค่ไหน
เนี่ยโถนี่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 ดู
หยุด อะไร
อย่างนี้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 เลย
ก็ผมฉันอยากจะรู้ว่าแค่นี้แค่นี้พระองค์ไปทำไมเนี่ย
คือไป
พระองค์ก็บอกกับท่านน้าไปว่าก็จะไปหานางห้ามเหมือนกันแต่ไปไม่ทันในมังลาย
พระองค์ไปทำไมพี่
ฮะ
พระองค์ไปทำไมยามสองเยี่ยงนั้นนะเขาหลับกันหมดแล้ว
คือ
พระองค์ไปเห็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วไปเปิดประตูอย่างนั้นด้วยแล้วเห็นด้วยด้วยตาของเราแค่นี้แค่นี้เลย พระองค์ไปทำไม
คือ เมื่อวาน นอนไม่หลับนะ
รู้ว่านอนไม่หลับตีสองไม่นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ ก็ กำลังจะเคลิ้มนะ
ว่า
ได้ยินเสียงฟ้าร้องเปรี้ยปลาเปรี้ยปลาเปรี้ยปลา ฝนนี่ตกลงมาเนี่ยท้องพระโรงหลวงเนี่ยพลำแพมพลำแพมพลำแพม ข้าพเจ้านอนไม่หลับก็เลยเดินตุ๊ปะตุ๊เป๋ไปนอกอาคาร
แปลด้วยดิเป๋คืออะไร
ตุปะตุเป๋แบบเดินแบบอยากจะพี่อะอยากจะพี่อะ
เดินตุ๊ปะตุ๊เป๋ออกไปนอกอาคาร แงะไปทางซ้าย
แปลด้วยให้แง่นี่คืออะไร
แงะก็คือชำเลืองมอง
นั่น เอ๊ะ